Spazzing out Pluto, spazzing out.
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก้วก็ทำมึงตายดิสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดิสัตว์ มาดิเอาดิในว่าของจริงมึงก็มาดิ ลองทีมาลองทีแนวพวกกระจอกกูอยากโดนตีนกูเล่งเข้าหัวแบบชิวๆกูยิงปืนจนเป็นตะคริวที่กูไม่ทำเพราะไม่มีฟิวโอ้ยกูตบปลาชมวิวตายไอ้ควายกูว่ามึงทำไม่ได้กูว่ามันไม่ง่ายที่จะแรปให้ได้พวกเลยสบายกูนั่งคุยกับยายว่าต้องทำให้ได้ก่อนที่กูจะตายกูต้องทำมันอีก เงินในกระเป๋ายังไม่มี กูไม่นอนจนตาลีกูไม่สนเฮียอะไรกูอยู่กับสิ่งที่มึงเหย็ดแม่มึงเหย็ดแม่มึงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มึงเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงจะทำอะไรก็ตามแต่ต้องไม่มีมึงไอ้ควายกูไล่ไปอยู่กับตามึงกูซัดหน้ามึงจนตาปือโหไอ้ควายไอ้กระปือแป๊บเดียวน้องส้นตีน เดี๋ยวกูก็ลืมกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูซัดมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดีกูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอ้สัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอ้สัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำให้พวกมึงหลับคอโทษที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายดีสัตว์เวลากูแรปถ้ามึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงงดีสัตว์เย็ดแม่
Spazzing out Pluto, spazzing out.
Hey, 16.
Spazzing out Pluto, spazzing out.
แล้วมันจะโซแล้วตอนนี้มันจะลอยเพื่อนกูพยายามจนตอนนี้มันจะลอยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องคอยกูบอกกับเธอว่าคืนนี้ไม่ต้องคอยเต่างอยเต่างอยกูว่าพวกมึงมันยังเด็กน้อยตังของพวกมึงมันก็ยังน้อยตังของพวกมึงมันก็ยังน้อย I got the more, oh, oh. I got the show, oh, oh. You got the more, oh, oh. เดี๋ยวมึงไปรู้ oh, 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 oh.
First blood.